สบายดีค่ะ ไม่มีแฟนนะ แต่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนอกหัก
น่ารักดีนะ
ใช่ไหมมันเศร้าอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบ ดูดิมันยิ่งกว่าเหมือนแบบยิ่งกว่าบอกเลิกกันนะมันดูเหมือนมันจะไม่ได้เจอกันอีกอะ
ไม่แบบเขาจะเล่น
ความหมายของเพลงอะ
วันละ15 บาท วันนี้จะแจกทุเรียนทอดอะไรเงี้ยแล้วก็สุ่มสลิป
คำเริ่มเลย
ก็วันนี้หนูนิดเดียวเองหนูไม่เคยอิ่มเลย
ไม่เคยกินแบบ
ก็เยอะมันร้อน
เขาเรียกถ่ายอีกทีกี่โมงคะ
บ่ายสาม
อืม
บ่ายสามป่ะบ่ายสาม
เราต้องเปลี่ยนชุดแต่งหน้าเป็นอันนี้นะคะ
เอ้ยอย่าบอกนะว่าก๋วยเตี๋ยวมา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เต็มเลย
อันนี้คือทั้งหมดเลย
อ่ะน้ำแข็งอิงฟ้า
เขาเอา
นะ
ฟ้าขอบคุณค่ะหนูต้องรอบะหมี่เกี๊ยวน้ำก่อนนะ
ได้แบบซีป่ะ
ไปเอาน้ำกับแป๊บซี่บ้าง
เขาเอาเป๊ปซี่
อันนี้ของเขา อันนี้อ่ะ กิน
จะผสม
อุ้ย ได้เหรอ เอาเอ็มด้วยไหมผสมอุ้ย
เว้ย
ผสมอีกทีนึง
Thank you.
เอาปะ
พอครับขอบคุณครับ
ผสมจริงอ่ะ
จริงจะ ต้องผสมแล้วล่ะจะได้ดีดี เดี๋ยวกินแบบไม่ผสมกัน
กิน
กินแบบนี้มันก็อร่อยนะ
มันอร่อยนะพี่อะชอบกินโค้กถ้าโค้ก zero แต่แบบ ถ้าหิวจริงๆอ่ะ มัน zero ไม่ได้มันแอบแบบเจือน
มีขนมอะไรกินบ้างอ่ะ
ไม่น่าจะ
เจือน
ในโรงเยลลี่
แค่ขนมก่อน
ข้าวเหนียว
เหนื่อยเยลลี่เหรอ
ไม่รีโมทแอร์อยู่ไหน รีโมทแอร์อยู่ไหน มันแอบร้อนมาก
อยู่มันก็ร้อน
เนี่ยเราต้องเปิดแบบ
ข้างนอกมันร้อนด้วยแหละ
speed ให้มันแรงๆเนี่ย speed มันร้อน speed มัน low
พี่ว่าลงเหรอ
เออ
เดี๋ยวนี้คุณพ่อเขา
เอาตัวแรงมา
เอาตัวแรง
เขาไม่ทำอะไรหรอ
ไม่แล้วอันนี้คือสั่งมาแบบจะมาขายแล้วอ่ะเจอทุกจุดเลยอันนี้จริง
ส่วนน้องลงมา รอ
อะไรนะ
ไปทำมา
มันจะมีอะไร แต่รู้ว่าค่ายเขาอะส่ง
ใช่ไอ้
19
ซาร่า
อายุ19พูดได้ห้าภาษามาจากค่ายเดียวกัน
เอาหรอเอาส่งมาถึงเลยเหรอ
ไม่ ตรงนั้นน่าจะเลย มันน่าจะเดินเปิดตลาด
เขาฉลาดนะเขาไปหาเด็ก
เด็กค่ายนั้นมาแต่ว่าต้องขอ
มันยังไงนะ
โอเคเขามี
มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะ
ฮะ
เขามีเงินเขาไม่มี
มัน
คือดีเลย
มันบอกไม่ถูก
แต่ไม่ได้กินเป๊ปซี่นานอร่อย มันเป็นเป๊ปซี่โคลานี่
พี่น้ำตาลหมดเลย
มันไม่มี
คือพี่ฟ้าไม่ได้อยากผสมแต่ว่า
ตรงเนี้ยใหม่
เหมือนเราต้องกิน
อร่อย
แล้วพี่คนสั่งมากิน
น้ำตากินสปอนเซอร์เข้าไปมั่งอะไรเงี้ยด้วยความที่เรานอนพักผ่อนน้อยใช่ไหม
กิน
เราก็อยากกินเป๊ปซี่ด้วย ก็เลยรวมไปเลยแล้วกัน
แต่อะไรแบบไว้ที่บ้านชอบ
ไหนๆก็ชอบฉันรวมแล้ว
บ้านบ้านไม่ทำอ่ะ
หนูดีครับแกะให้พี่หน่อยได้ไหมพี่ติดเล็บ
ได้ค่ะ
หนูกินไหมแบ่งไปดิ
แล้วเปิดเป็นแบบ
แบ่งไปครึ่งหนึ่ง
คาเฟ่สตูดิโอ อิ่มเหรอ
เอมมี่
อิ่มเหรอ
เอมมี่ เอมมี่ไวท์เฮาส์
เจ้าแม่
กินอีกไหมอ่ะ
เออใช่
นะฟ้า
ที่กรีดตาแบบ
You know I am no good.
อุ้ย ใช่
อยากได้ช้อนจังเลยอ่ะ
เออใช
ร้อง่อ่ะ
It's been I say and
จริงๆจุดไฟด้วยแต่เขายกพุงออก
ทำไมเขาลบอ่ะ
อืมก็ว่ามันเหมือนอะไรสักอย่างหนูดีหนูดีหนูดีหนูใจ
เหมือนกาก้าด้วยนะกาก้าก็เคยทำทรงเนี้ย
หนูกี้
เออ
กากระปุก
เหมือนหมด
หนูกี้เหม็น
เนี่ยเธอต้องหน้าอย่างเงี้ยคือโอเค
อุ้ย แรงมากแรงอยู่
ออกสปอนเซอร์ก็หน้าอย่างเงี้ยได้แล้วไม่ต้องไปฟาดหนัก
รอบ final ทำไมไม่ทำผมทรงเนี้ย
แรงมาก
เนาะ
มีบ้านเคยทำปะ
ค้าตายหมดเลย
เออปีหน้าเลย
ยังไม่มีเนาะ
ใส่มงไม่ได้เนาะ
ไม่ก็คือจะตั้งหม้อหรือจะไอ้อันนั้นไงก็คือ
จะหม้อจะฟาร่าจะ
ใช่
อยากผสม
อะไรได้สัก
ก็คือทุกอย่าง
M100อะมันไม่มี
อย่าง
เนี่ยทั้งไดตรงทั้งฟาร่าทั้งตั้งหม้ออะได้เนี่ย
ปล่อยหวานด้วย
ปีหน้าก็ทำทรงนี้ได้นะ
กินของหวานไม่ค่อยเก่งนะตอนเนี้ย
final
ไม่รู้เป็นไร
อยากเห็นแบบ feel fair fair บ้างอะแบบ final อะ
หนูว่าอยากทำทรงนี้
final เหรอ
final
เออ
ได้ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว งโกะมาให้มากเป็นกล้วยหอมอีนี่ก็แบบอ่ะกล้วยหอมต้องได้แหละสักพักมีตักตึ้ง
เป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลตเลย
เสีย self เอาตรงๆเสีย self เลยนะเดินออกมาแบบ
พี่มิ่นทำปะตอนนั้นอะ
ใช่พี่มินโคตรแกงเลย พี่มินแกงมากพี่มินแกงหนูสองรอบนะตอนนั้นอ่ะ
แล้วเรา request ไปใช่ไหมว่า
พี่เต๋าอะแคท
อืม
ค่ะ
ไม่คือพี่เลี้ยงหนูอะพูดว่ากล้วยหอมมันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะหนูไม่เคยทำกล้วยหอม
สรุปไม่ได้กล้วยหอมได้หัวปลี
ได้หม้อมา
Birthday วันหลังตบมันนะอีมิ่นอะ
ดึงผมอ่ะ
อ๋อพี่มินแกงหนู
อกหักอะไรแฟนยังไม่มี
พี่มินแกง
หาแฟนก่อนค่อยอกหัก
ไม่แต่มันลื่นเลยอะหายเลยดีอะ
มันน่าเหมาะกับคิ้วตรงนี้จริง เพราะว่า
ตรงไหน
ผมแบบชัดๆอะ
อันนี้ไม่ถูกใจยอม
จริงเหรอ มันดังไป
มันดำไป
คิ้วเหรอ
แล้วมันก็กด
ไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้กินทิ้งกินขว้างนะคะ
ที่หน้าหน้าเหมือนดาราคนหนึ่งเลยอ่ะ
แค่จะเล่นแล้วมันหล่น
หนูไปฉีดหน้ามาเพิ่มป่ะทำไมมันดูเล็กลง
ทรงผมแหละ หนูว่าทรงผมมันใหญ่ขึ้นหน้ามันเลยดูเล็ก
แรงมากนะไฮดี้
จริงเหรออ๋องั้นพี่ต้องทำผมใหญ่ๆใช่ป่ะหน้าพี่จะได้ดูเล็ก
อะไร ตีกระบังอ่ะตีกระบัง
โอเคพรุ่งนี้ตี
เป็นคน
มาเลย
กระบัง
ไม่รู้เป็นโรคจิตอะไร
ตอนนั้นน่ะที่หนูตีฟ้า
เวลากินถั่ว
กรุงเทพปีที่แล้วอ่ะที่หนูไปประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
กินอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเม็ดอย่างเงี้ยจะชอบโยน
ฟาร่าส่งฉันตีกระบังแบบหน้ามาเล็กเลย เออเห็นไหมวิธีเคล็ดลับหน้าเล็ก
ลองอีกหนึ่งไหม
คอนเซ็ปต์นี้ยิ่งขาวยิ่งหวาน
ขออนุญาตชิ้นหนึ่งนะคะ
เป็นไม่ได้ไงขาวเกินไป
ล้อเล่น
ไม่เอาไม่อ่ะ
คือร่างตกใจ อ่ะจริงๆนะ ไม่ใช่หงายท้องนะ
ขอสัก
ไม่อะพี่ยังไม่รู้ว่าคิวที่เราจะอยู่ด้วยกันเลย
ไม่งั้นต้องแบบให้เงินให้ค่าจ้างในการมาช่วยขาย
ได้ด้วยเหรอก็ไม่ได้นะ
นั่นแหละว่า
ผมมันหล่อเท่ฮะแป๊บนึง
มันจะมัน เราต้องจ่าย
โอ๊ย
แล้วที่
ยากละ
เขาก็
ผมมันหล่อเท่ครับ
ส่ง ทางเงิน
ไม่เห็นบิวตี้มันจะฝากของอยู่
หรอ
ไข่ข้าวไข่เจียว
แบบร่วมกันร่วมกันเองเนี่ย
ยังไม่ได้เลยว่าเปรี้ยวปิ๊บเลย
หมดแล้ว